สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเด้อครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้องครับนะครับก็ เป็นปกติ ทุกมื้อนะครับ พาเบิ่งตากปลาครับ หมอกลงหลายนะครับยามเช้า เริ่มสิเป็นหวัดแล้วบ่จ๊ะ นี่นะครับพี่น้องครับ <coughs> เป็นปลาแก้วนะครับ นี่ได้จักโลนะ
25
นี่ได้ ปลาสด25 โลนะครับ25 กิโล <coughs> ตากออกมาแล้วก็น่าสิได้อยู่ประมาณ ได้ไปแห้ง5 โลนะครับ แต่ไปแห้ง5 โล เพราะว่า ปลาสด ประมาณ5 โลนะครับคิดเผื่อไว้เด้อพี่น้องครับ ประมาณ5 กิโลสิได้ปลาแห้ง1 กิโลนะครับ แต่ก็บ่แน่นะครับเพราะว่า อาจสิหกเพราะว่ามันสิมีปลาตัวอื่นปนอยู่นะครับ เราต้องมาเลือกออกอีกนะครับ นี่นะครับ มันก็สิมี นี่นะครับ เป็นปลาขับของนะครับ ปนอยู่ แต่ว่าเราตากแห้งแล้วเราต้องมาเลือกให้ลูกค้านะครับ เลือกออกนะครับ ให้มันไปหาลูกค้านี่น้อยที่สุดนะครับ ก็ต้องผ่าน QC ไปก่อนนะครับ เพราะว่าคันไปติดไปหลายจั่งซี้ คันบ่เลือกให้เขาเนี่ย ลูกค้าโวยมานะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ รับประทานไม่ได้ รับประทานได้เอาไปทำน้ำพริกนะครับ แต่คันเอาไปทอดกินนั่น มันก้างมันหลายนะพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ ก็สิประมาณนี้นะครับผม นะ การตากปลาแก้วนะครับ นี่ ถ้าสุดท้ายแล้วมื้อนี้ได้ปลาสด 25 กิโลนะครับ <coughs> ตากแห้งออกมาแล้วก็น่าสิประมาณ 4 โล 5 โลนี่ละ เอ้า
ประมาณ 5 โลเนี่ย เพราะว่ามัน 5 โล 9 โล
นี่นะครับ
4 โล 4 โล
เนี่ย มันก็สิมี เนี่ย เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ มันก็สิมีแจมจั่งซี้นะครับนี่ เป็นปลาขับของนะครับนี่ ถามว่าหลายบ่ คันเลือกตอนสดๆ น่ะ ผมคิดว่าน่าสิได้เป็นโลนะครับ ได้เป็นกิโลเลยนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ทันเลือกนะครับ เฮาสิเลือก แห้งแล้วเฮาก็สิเลือกนะครับ แล้วก็มันจะมี มันก็สิมีปลาน้อยๆปลาเก็กเกาะเพิ่นว่า
ปลาเก็ดเกาะ
ปลาน้อยๆเดี๋ยวผมพาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่ง มีเก็บถิ่ม เก็บถิ่มนำนะครับ
เก็บใส่คู่เบิดแล้ว
เนาะ อันนี้แยกแล้ว เนี่ยก็สิมีจังซี่
ข้อยเห็นเจ้าเก็บ
ตัวใหญ่ๆหลายนะครับ หลาย ก็บอกได้เลยว่า 25 กิโลที่เราได้มามื้อเนี่ยเป็นปลาสดเนี่ย โลกว่าอยู่ดอก คันเก็บ พวกนี่ออกเบิดนะครับ พวกปลาขับของพวก ปลา น้อยๆพวกปลาขาวพวกปลาหยังจั่งซี้นะครับ เนี่ยมันก็สิมีน้อยๆเนี่ย เห็นบ่ กล้องบ่โฟกัสนะครับมีเนี่ย เป็นปลาขับของนะครับน้อยๆ แต่ถ้า น้อยๆจั่งซี้มันติดไปก็บ่เป็นหยังครับลูกค้าบ่ว่านะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผม ตีไปจัก 20% เขาบ่ว่านะครับ เนี่ยเพราะว่ามันน้อยแรงอีหลีมัน ก็เลือกยากนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่ง นี่นะครับ นี่ส่วนหนึ่ง เนี่ย นี่ก็หลายขีดไปละนะครับ อยู่ใน25 โลมื้อนี้นะครับ เนี่ย นะครับ มันมีปลาขับของนะครับ นะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง วิถีชีวิตบ้านเฮานะครับผม นะครับ ก็อยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้องครับ ถือว่า เป็น รายได้หลักนะครับ เป็นรายได้หลัก แต่ว่าก็เสี่ยงนะพี่น้องครับ <coughs> เสี่ยงญ้อนหยังคือคันฝนตกคันอิหยังจั่งซี้เราก็บ่ได้เลยนะครับ เราต้องแช่ไว้ เป็นปลาแช่ไว้แต่ของผมสิดีอย่างหนึ่งครับของผม สิพยายาม ตากบ่หลายนะครับแล้วก็ให้คนมาส่งเนี่ยก็คือ บ่หลาย เนาะเต็มที่ เต็มที่เลยผมสิ รับอยู่ประมาณปลาสดเนี่ยประมาณ 50-60 กิโลนะครับบ่เกิน100 โลนะครับพี่น้องครับ ตากออกมาเป็นปลาแห้งแล้วก็สิได้อยู่10 กว่าโลประมาณนี้นะครับ 10 โล 20 โลประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหยังว่าติครับ ก็คือ เราตากแล้ว ก็สิพยายาม จริงๆแล้วก็สิเสนอลูกค้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตากให้เขานะครับ ปลาสิได้ใหม่นะครับ ปลาเราสิใหม่ นะครับ สิบ่ให้ค้าง นะครับ เพราะว่าไปฮอดลูกค้านี่ก็ 2-3 มื้อไปแล้วนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตากนี่คือล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากนะครับผมไม่มีผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสิเป็นปลาจืดเด้อพี่น้องครับนะครับ คันผู้ใดสนใจนะครับ ก็เม้นไว้นะครับผม คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม นะครับ ตัวนี้เขาตาก ลูกค้าจองแล้วนะครับเขาตาก ลูกค้าจองแล้ว มีแต่ ตากแห้งแล้วก็ <coughs> ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เขานะครับ ก่อนส่งผมสิถ่ายรูป ทุกครั้งนะครับให้ลูกค้าเห็นปลานะครับผมว่างามบ่หรือบ่งามรับบ่หรือบ่รับประมาณนี้นะ เพราะว่าบางเจ้า คันมันเหลือง แห้ง เพิ่นก็สิบ่ค่อยอยากได้นะครับผม มันเหลืองญ้อนหยังวะติครับ หนึ่งคือ ผ้า <coughs> คันมันตากสองแดดอ่ะมันสิออกเหลืองๆแหน่จักหน่อยพี่น้องครับ แต่ว่า ปลาที่งามน่ะคือมันก็บ่ได้ขาวไปเลยนะครับ มันก็ไม่ได้ขาวไปเลยมันก็มีเหลืองแจมอยู่ นะครับ มีเหลืองแจมนำนะครับ กะเบิ่งรูปในเพจก็ได้ครับ ในเพจ นะครับผมลงไว้อยู่นะครับเพจรัตน์ ปราสาทศิลป์คือกันนะครับผม ที่ผมลง ขายปลาแก้วแห้งนะครับ นั่นก็สิมีเหลือง เพราะว่า สองแดด ประมาณแบบว่าเราตากมื้อนี้นะครับ แดดมันแห้งก็จริง นะครับ แต่บัดนี้เราเก็บไป มื้ออื่นมาก่อนส่งเราสิผึ่งนะครับผึ่งให้มันหมาดๆนะครับ มันตอนที่เราเก็บมันอาจสิ มีไออิหยังประมาณนี้นะครับ ไอน้ำ นะครับเราก็เลยต้องเอามาผึ่งให้มันแห้ง ให้มันหมาดๆเราก็จั่งแพ็คส่งลูกค้านะครับผม นะครับเพราะว่าก่อนฮอดลูกค้าก็3 มื้อแล้วครับขนส่งก็3 มื้อแล้วนะครับ นี่แหละครับก็คือ เป็นสิ่งที่ผมที่ ประมาณว่าตากแล้ว ตากมื้อนี้ มื้ออื่นส่งเลยนะครับผมเพราะว่า อยู่นำเราหลายมื้อบ่ดีนะครับเพราะว่าเทื่อสิฮอดลูกค้ามันก็หลายมื้อนะครับ ข้อดีของทางเฮาก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นหยังผมจึงเลือกตากบ่หลายคือเขานะครับ อาศัยว่าลูกค้าสั่งมาแล้วเราก็จั่งตากส่งให้เขาเพราะว่ามันสิประมาณนี้แหละครับคันตากหลายๆคือเขานั่นเอาตากแล้วหลายๆเป็น100 200โลนะครับมันก็สิเหลือมันก็สิค้างสต็อกบัดนี้ค้างสต็อกถามว่ามันออกบ่ขายออกบ่ขายออกคือกันครับแต่ว่ามันก็สิเว้าบ่เต็มปากนะครับมันเว้าบ่เต็มปากว่าเป็นปลาใหม่อีหลีนะครับ <coughs> เนี่ยของผมใหม่แน่นอนนะครับผมตากมานี่เนี่ยตัวที่ตากณตอนนี้นะครับผมมื้ออื่นส่งได้พี่น้องครับเพราะว่าสิเก็บค่ำๆมื้อนี้นะครับเก็บค่ำๆมื้อนี้ผู้ใดสนใจก็เม้นไว้เด้อพี่น้องครับส่งทุกหม่องทุกบ่อนล่ะครับผมนะครับปลายทางนะครับผมราคากันเองนะพี่น้องครับนะครับราคาจั่งใดเดี๋ยวแชทมาถามครับผมนะครับ
บ่ปลาทอง
ขนาดบ่ทันแห้งก็ยังเหลืองอ่ะ
โอ้ยปลาทอง
<laughs>
ปลาสีทอง
มันเป็นปลาสีเหลืองพี่น้องครับนี่นะครับเอาพี่น้องครับนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยพี่น้องครับบอกพี่บอกน้องนะครับผมใครสนใจปลาแก้วแห้งนะครับผมฝากน้ำเนี่ยนะครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นั่นเก็บให้แน่นี่ปลาเก็บก้อนน่ะเห็นบ่นั่นอยู่ใกล้ๆมือน่ะเออมันสิเฮ็ดให้ปลาเน่า